ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แจกเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ สามพัน บาท พ่อแม่ดูด่วนนะครับ ซึ่งข่าวนี้มีคุณผู้ชมให้ไปตามข่าวมาบอกว่าเงินสงเคราะห์บุตรจะเพิ่มขึ้นใช่ไหม คือเท่าที่รู้เนี่ยคุณผู้ชมครับ ปกติแล้วเนี่ยเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยจะได้เดือนละ แปดร้อย แล้วก็ใน หนึ่ง มกราคม หกแปด เป็นต้นไปปีหน้าเอาง่ายๆ จะเพิ่มเป็นเดือนละ หนึ่งพัน เงินสงเคราะห์บุตรใครได้บ้างคือพี่น้องที่มีมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า และมีบุตรตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปีจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยท่านมีแนวโน้มว่าอยากจะเพิ่มจากเดือนละ หนึ่งพัน ที่จะให้มกราคมหกแปดเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะเพิ่มเป็น สามพัน ต่อเดือนนะครับ เป็นค่าเลี้ยงดูบุตรต่างๆ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยสตางค์ยังไม่พูดเพราะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นแค่แนวคิดเท่านั้น จะต้องเอาแนวคิดนี้เนี่ยนำเข้าสู่บอร์ดประกันสังคมต่อไป เอาง่ายๆนะครับ คือปีหน้าเนี่ยยังได้คนละ หนึ่งพัน อยู่นะครับ ยังได้คนละ หนึ่งพัน ยังไม่ปรับเป็น สามพัน เพราะว่ายังไม่ได้เข้าในที่ประชุมนั่นเอง คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมถ้าหากจะให้เงินสงเคราะห์บุตรเนี่ย สามพัน ต่อเดือน ถ้าเห็นด้วยพิมพ์หมายเลขหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าไม่เห็นด้วยก็แสดงความคิดเห็นในส่วนของคุณได้นะครับ เรายินดียอมรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างกันเนาะ นอกจากนี้ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ